สวัสดีค่ะสวัสดีสมาชิกกลุ่ม VIP ทุกท่านทุกกลุ่มนะสวัสดียามเช้าเช้าวันศุกร์ที่ 5 กันยายน พศ 2568 กับการวางแผนการเทรด Non-Farm ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ Non-Farm นะทุกคนมาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับกราฟทองเช้าวันนี้นะคะ จบด้วยแท่ง Day ถอดไส้ค่ะ Day เป็นแดงนะคะ แต่ว่าถอดไส้ค่ะเนื่องจากกราฟเป็นเทรนขาขึ้นนะคะโค้ชแพมจึงเลือกเทรดหน้า buy นะคะเมื่อวานนี้มีการ sideway แล้วก็พักตัวใน time frame เล็กนั่นเองนะคะวันนี้โค้ชแพมคาดการณ์ว่ากราฟจะมีโอกาสราคาขึ้นต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องดูก่อนเพราะว่าในส่วนของช่วงเช้าไม่แน่ใจว่ากราฟจะวิ่งตั้งแต่เช้าเลยหรือไม่ หรือจะรอวิ่งช่วงเย็นนะคะ เพราะว่าวันนี้เวลา 19:30 น.โดยประมาณนะคะ ก็จะมีข่าวนะคะ Non-Farm นั่นเองนะคะ เมื่อคืน ADP เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของทิศทางในส่วนของ Time Frame H4 เช้าวันนี้นะคะ H4 เนี่ยเมื่อคืนนะคะกลับมาชนราคา 3 3 5 5 8 3ตรงนี้ค่ะเป็น area ในส่วนของแนวต้าน H4 นะคะ แต่ว่าเป็นแนวต้านเท่าวันนี้ถ้ากราฟยังเลือกเทรนขาขึ้นนะ ก็จะทะลุแนวต้านนี้ไปได้ ถ้าวันนี้กราฟเป็นเทรนขาขึ้นนะคะ ชัดเจนเขาจะทะลุขึ้นไปได้ แล้วจะทำให้ day นั้นจบเป็นเขียว ดังนั้นหน้าเทรดของเราวันนี้นะคะ ในส่วนของ Time Frame H1 ค่ะ Time Frame H1 เมื่อวานมีการพักตัวนะคะ sideway ในกรอบของ M15 นะเพราะแพมมองว่าวันนี้ถ้ากราฟทะลุด้านใดด้านหนึ่งน่าจะนะคะไปได้ต่อยาวๆ เช่นนะคะถ้าทะลุฝั่งด้านบนตรงนี้ได้ก็จะวิ่งมาที่ high เดิมหรือว่าแนวต้านเดิมของเขานะคะหรือว่า high เดิมที่เป็น จริงๆ ไม่ใช่แนวต้านนะมันเป็นการสร้าง high แล้วก็ลงกลับลงไปที่แนวรับนะคะ ราคา 35นะคะ3578โซนนี้จะเป็น high เดิมค่ะ ซึ่งลักษณะของ high เดิมแบบนี้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ว่า 1 กราฟอาจจะมีการย่อเล็กน้อย และสมมติว่าถ้านะคะมีแรงมากพอ day จะเขียวก็จะดันราคากลับขึ้นไปได้ ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงของ non farm หรือไม่ อันนั้นต้องว่ากันนะฮะเพราะว่าในส่วนของ H4 นั้นจบเป็นเขียวอยู่แต่เป็นเขียวสั้นกว่าแดงนะ แล้วก็เจอแนวต้านด้วยนะคะ อาจจะมีการพักตัว H1 นะคะ ตอน 7 โมงเป็น PA buy นะคะ เมื่อเราเข้าไปดู time frame M30 จะเห็นได้ว่ากราฟอยู่ในกรอบ M30 จริง ๆ ค่ะ แล้วก็ถ้าสมมติว่า M30 นั้นเป็นนะคะ W เป็นลอจุลาภาพยองก็จะสามารถปัดราคาหรือว่าสร้าง high ใหม่ take high ใหม่ได้นั่นเอง ไปดูที่ time frame M15 ค่ะ time frame M15 นะคะ ตรงนี้คล้ายๆ W นะคะ ตรงนี้คล้ายอยู่นะคะ แล้วก็บวกกับ H1 เป็น PA by M5 ถ้าสมมติว่ากราฟนะคะ take high ใหม่สามารถทะลุขึ้นไปด้านบนได้อีกครั้งหนึ่ง59 ตรงนั้นก็แสดงว่ากราฟนะเลือกเทรนขาขึ้นก็จะเป็นเทคนิค M5 ตั้งแต่เช้า แต่ว่าโค้ชแพมยังดูอาการอยู่นะคะเช้านี้นะสำหรับใครที่เทรดนะคะด้วยตัวเองก็น่าจะได้กำไรเอาวิชาไปเทรดนะคะ โอเคนะคะที่ทางวันนี้โค้ชแพมเลือกเทรดหน้า buy ค่ะนะคะวันนี้เลือกเทรดหน้า buy แต่ว่าประเด็นก็นะคะเดี๋ยวให้กราฟแสดงอีกครั้งหนึ่งก่อนว่าจะ buy ได้ตอนไหนหรือว่าจะไปพักตัวด้านบนนะคะแล้วก็นะคะเป็นท่าแม่มักหรือว่าท่าพิฆาตของเรานั่นเอง ถ้าเขามีแรงมากพอจะวิ่งไปที่ราคาบน แล้วก็นะคะอาจจะพักตัวตรงนั้น แล้วก็ดันราคาขึ้นต่อเนื่อง ซึ่งอาจจะมาในช่วงของ นะคะ non farm หรือไม่อันนี้โปรดติดตามนะคะ โอเคค่ะ นี่คือแผนการเทรดกราฟทองเช้าวันนี้ก็แพมเลือกเทรดหน้า buy ค่ะเทรดเดอร์คิดว่าpattern ตรงนี้นะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะทะลุกรอบนะคะทุกคนทะลุกรอบนี่คือธรรมชาติของกราฟทะลุกรอบอ่ะอันนี้เมื่อวานนะคะ เมื่อวานเป็นแบบนี้ วันนี้จะเป็น pattern อีกอย่างหนึ่ง ซึ่ง pattern นี้นะคะเดี๋ยวจะเขียนให้ทุกคนดู pattern นี้ค่ะจะเป็นลักษณะของกราฟที่พักตัวอยู่ในกรอบตรงนี้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาลงไม่ได้แล้ว แล้วตรงนี้ค่ะนะคะมีการดันราคาขึ้นก็จะมีโอกาสทะลุด้านบน เวลากราฟทะลุด้านบนเราสามารถนะคะเอาวางนะคะโซนแบบนี้ได้เลย แล้วถ้าสมมุติว่าทะลุด้านบนได้ปุ๊บเขาจะขึ้นมาแบบนี้ค่ะแล้วจะมีการย่อเล็กน้อย ซึ่งตรงจุดนี้โค้ชแพมก็เอาไว้มอง buy ซึ่งอาจจะไปที่ราคานะคะ3 35นะคะ78 หรือเปล่า แล้วอาจจะย่อตรงนี้แล้วเราก็หาจุด buy ตรงนี้ ซึ่งก็จะตรงเทคนิคและวิธีการพอดีนะคะ โอเคนะคะ นี่คือในส่วนของเทคนิคนะขออภัยนี่คือในส่วนของรูปแบบสำหรับใครที่อยากเก่งรูปแบบโค้ชแพมมีหนังสือคำเป็น นะคะเดี๋ยวรอวิ่งของเขาสักนิดนึงก่อนเนื่องจาก H4 จบเป็นเขียวสั้นกว่าแดง อยากได้ H4 เป็นเขียวอีกแท่งหนึ่งน่าจะดี คลิปนี้เดี๋ยวส่งเข้าไป สวัสดีค่ะ